ดูดิเนี่ยเนี่ยปลาชุดใหม่เนี่ย ครบแล้วอะครบกำหนดกักโรคแล้วไม่มีตายเลยนะเว้ยอืม
เนี่ยฝากพี่ต้นน่ะ ซื้อแล้วฝากพี่ต้นขุนน่ะ น่าจะดีนะพี่ต้นเนาะ
อืม ดูสีดิ
อืม
อืม
โอ้ตัวนี้น่าจะใหญ่ไหมพี่ต้น
ใหญ่มาก มันเป็นขาวดำด้วยเห็นป่ะ
เออ
อืม
ตัวนี้
มันคือขาวดำนะเว้ยตัวเนี้ย
น่ารักอ่ะ
ตัวนี้น่าจะ
ตัวนี้คือขาวดำแท้ๆนะเว้ย ตัวนี้คือขาวดำแน่นอน เพราะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นบลู
นี่ถ้าพี่ต้นพี่ต้นทำเต็มนี่แบบ
อืม
รอแป๊บเดียวรอให้มันจะสวยขึ้น เนี่ยลายน่าดูอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันสวยขึ้นมาพวกเนี้ย รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสูบลมก่อน อืม ดูดิ ดูลายดิ
โอ้โห อันนี้เหมือนที่ขายไปอังกฤษสองหมื่นสองเลยเนาะไอ้หน้าแก้มดำอ่ะเธอ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม
หัวขาวนะ
อืม ดูดิ
อืม
เนาะเท่อะ
เดี๋ยวมาดูบอลเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใสแล้วอะ
อีกเป็นร้อย เตรียมเลยค่ะ
จ้า
เตรียมให้พร้อมเลย
แปดสิบตัว
หมายถึงเงินน่ะ
จริงใช่ใช่
เตรียมตัวให้พร้อมเลย โอ้โห
เห็นนะ แดงเลือดกับสีน้ำตาล เห็นนะ
เอ้ย
มันคือตระกูลเดียวกับ Dark Moor แหละ
เดี๋ยวนะหยับไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่นี่มันเป็นเฟิร์มันเป็นรุ่นเออกุ๊กจับดิ
Dark Moor ไม่ใช่ดาร์กมอร์พูดผิดพี่ต้น
ดูหลังโค้งกิฟเลย
เดดพูล
เออสกุลเดียวกันได้ทู
โอ้โหน่า
โตขึ้นมานะ
เนี่ยมันกำลังยืดตัวเลยเนี่ย
ดูหน้าดิ
ต้นซื้อไว้แบบ
โห
เผยเซียนลำปั๊มง่าย โอ้โห นี่ถ้าเกิดใครชอบปลาแบบทรงสั้นนะ
อย่าตาเหลือกดิตลกว่ะหันอีกด้านไหมาให้ดูหน่อยเร็วน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ดูปากเป็นขอบแดงนะเหมือนทา
ปาก
เอ
ลิปสติกต้องดู
แดง
อ
ปาก
หันหน้าตรงหน่อย
เออ
ดูปากมันไหมเหมือนขอบแดงเหมือนทาลิปสติกสองด้านอะบนล่างด้วยนะ
เออ ใครชอบ
แดด
ใครชอบปลาสั้นนะคะ
สิบเอ็ดมากเลยลูกสิบเอ็ดมาก
แต่เดี๋ยวพี่จะมีตู้เตี้ย
สิบเอ็ดรอดอ
โตขึ้นอะเสร็จนุ่นหมดอะ
ฉลามบุกแล้ว รอบนี้
โหยหลังโคตรสวยเลยอะ
โหฉลามบุก
โหยหลังโคตรสวยเลยแม่เจ้าพระคุณทูลหัว
ข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวโอ้ยหลังๆขอดูหลังนะ
นะวันนี้นะคะ เชิญผู้ชมนะคะ เอ่อ NoonMai Channel ทุกคนนะคะ
ชาร์จคลิป
เอ่อ enjoy
Enjoy กับฉลามบุก
นะ
baby shark ดดดดดดดอย่างนี้เหมาะกับตู้96 มากเลย
อื ดูสีดิ ดูแก้มดิ ดูหน้าดิ
ดูสีสิคะ
ดูปากอืม
ดูปากกระแดะ นะจ๊ะ ปืดหลังนะจ๊ะ ดูดิ หลังเนียนนะ
กระดกค่ะ ห้าม ห้าม ห้ามพูดไม่เพราะ
ฮะ
กระดก
กระดกสลิดดก ไม่ใช่เฮ้ย น่ารักอ่ะ หัวกลมอ่ะ แล้วก็หลังเนียนอ่ะ เฮ้ย หลังเนียนมาก บางที shark มันหลังไม่เนียนเนาะ แต่อันเนี้ย
ครับส่วนมากหลังไม่ค่อยเนียนแต่ตัวนี้หลังเนียน
เออ แต่ตัวนี้หลังเนียน
หนาและเนียนด้วย ดูดูหนาหน้าหนามาก
ใช่
อืม จริง
มอง side view นะมันเป็นปลาที่กระดก กระเดะ
เฮ้ย โอ้โห อันนี้ baby shark สีอะไรคะ
แพลตินัมนี่แหละ platinum
แพลตินั ม
platinum shark
เห็นไหมโอ้ยน้องเอ๋ย น่ารักอะ่ะ แล้วดูตัวนั้นดิ โอ้โห สีซะก่อนบาบอบาบอ
เฮ้ยสีนี้น่ารักอ่ะ
เนาะ
น้ำใหญ่เกิน
บาบอบาบอ น้ำอะไรจ๊ะ
อันเนี้ยมันคือ
น้ำอะไรเหรอ
ตู้เตี้ยของพี่ โอเค baby shark ดุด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 
อันนี้น่าจะใหญ่กว่านั้น
โอ้โห นี่ไม่ baby shark แล้วนี่เขาเรียกปลา daddy shark ดุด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 
อีกด้านหนึ่งดิ
daddy shark ดุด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 มีความเป็นมาริโอด้วยนะจ๊ะ
ดูดูหน้าตรงๆอ่ะดูหน้าเขี้ยวตรง
เออเอาหน้าตรงๆมาให้ดู
ดูดูดู
อย่านะดุนะดุนะ
ไอ้ฉลามงับนิ้วดุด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 
ๆตัวเนี้ยแล้วก็มีขาวแดงตัวหนึงอะสวยมาก
ใช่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 เฮ้ยเหมือนควันแดงว่ะแต่เป็นชักชัก
น้ำ
ดูด้านบนดิ
ชักชัก
โอ้โห
แล้วข้างบนนั่นเป็นสีเนี้ย
หันหน้าตรงมาให้ดูหน่อยสิคะ
นี
เคารพธงชาตินิดนึงลูก
่
เอาตรง
ดูเขี้ยวแล้วก่อนโอ้โห
ดูเคียว
ๆเออ
นี่แหละ
เคี้ยวแน่นมากอะ
ที่เอาสวิงมาเนี่ยก็เพอเห็นตัวนี้แหละ
อืม
โอ้โหดีงามอ่ะ แล้วเวลาเป็น shark นะมันกระแดะแล้วเป็นแบบว่า
เนี่ยเนี่ยรอยแป๊บนึง ไอตัวเนี้ยได้ดูวุ้นมันหรือเปล่า วุ้นมันคนละสีกันเห็นไหม
เห็นควันบุหรี่พูดอยู่
อืม
เออ มันกำลังจะอ้วน ตอนแรกมันผอมนี่มันกำลังจะกลับมาอ้วนแล้ว แป๊บเดียว
อ
ไม่เป็นไรืหรอกพี่ต้น
ม
พี่ต้น พี่ต้นขุนไว้ให้นุ่นนะ เดี๋ยวพอใหญ่แล้วเดี๋ยวนุ่นมาจัด
หุ่นไว้ให้นุ่น
สิบสองเดือนศูนย์
ไป
เนี่ยบ่อเนี้ยของนุ่นทั้งหมดอะบ่อเนี้ย
เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเชิญทับกบ
พบกับ
ขอบใจนะ นี่เป็นสีแบบ สีแลอะคือเป็นสีควันบุหรี่สีเทาควันบุหรี่ที่แบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจ้ะ
ด้านหนึ่งอ่า
นี่ ตลอด นี่ ปิดไหม ดูหลัง
อยากดูท้องอ่ะ
ท้องอ่ะท้อง
ใครเขาดูกันวะ บางคนเขาเห็นหน้าเขาก็เอาแล้วเนาะจ้ะ
ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยเลย สวยเลย สวยเลยโอ้ยหลังสวยมากเลยอะแล้วก็สีน้ำตาล สวยแฮะ อยากได้สีน้ำตาลสักตัวหนึ่ง สวัสดีค่ะ น้องไข่ดาว อ่างปังยูฮูมาฝากไว้ หลังสวยขึ้น อ้วนขึ้นนะจ๊ะ กินอาหารพี่เข้าไปเยอะๆนะลูกนะ
กลับไปจะได้ไปอดนะลูก
เอ อ อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยไม่ค่อยโตหรอกลูกเอ้ย ขุนไม่เป็นนะ กินเข้าไปกินกินเยอะ
อ๋อโอ้ซากุระก็มีแต่คนถามมาเนาะวันนั้นเราปล่อยไปตัวเดียวเองเนาะ
ๆ ใช่โคตรน่ารักเลยอ่ะพุงโตด้วยอ่ะ
อืม อืม หัวแดงเต็มหัวด้วยซากุระมันไม่ค่อยหัวแดงเต็มหัว
แล้วเพิ่มขึ้นแล้ว
ฮะ
วิไข่ไข่กระจายเลย
แสง ไหน
เนี่ย
อืม
เต็มน้ำเลย
กำหนด
อืม
พร้อมโดนค่ะ
พร้อมด้วยพูดจาล่อแหลมนะ
พร้อมไป ว้าว
เออโอ้ยอย่างเงี้ย มีคนอยากได้เนาะคราวที่แล้วที่ขายไปนะ
อืมได้ใช่ โห
ถามซ้ำตัวเนี้ย
ทักกันมาเยอะมากพี่ต้น
ประมาณสี่ห้าคนไหมที่มาถาม
โดน
อย่างเงี้ยเขาชอบเปล่าวะ
บางตัวนี่นะ
โดน
แย่งกันแบบว่า
เนี่ย โดนไหมอย่างเงี้ย
แล้วแต่คนบางคนก็แบบว่า
อุ้ยขอโทษขอโทษ
บางคนเห็นหน้าไม่ดูตัวเลย
อะไรก็ไม่รู้บางทีก็แบบ
บางคนคือแบบ ดูแต่ตัวไม่ดูหน้างง
โมโมโม ไม่น่าเชื่อนะว่าพี่จะมีความสุขอะไรแบบนี้มากเลย
โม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 
อืม
เหมือนมืดอะพี่ต้นต้องไปตรงแสง
พี่ต้นตัวตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นไหม
นิดนึงอ่าแสง ว้
ยาย
ถ้าพี่ต้นเลี้ยงนี่มันจะใหญ่
าว
ยายยาย
แต่มันยากเนาะที่แบบ คือถ้าเราเอาไปก็ต้องเลือกแบบสวยไปเลยอะ
ถูกผมไม่ขึ้นหรอก
เนี่ยเดี๋ยวก็อย่างตัวเนี้ยก็ไปให้ประมูลอีก
ว้าว
ตัวเนี้ยประมูลแน่นอนเพราะพี่คิดไว้แล้วว่าตัวนี้ประมูลแน่นอน
เจอกันนะคะทุกคนดูดิไอจิ๋ว
อืม
เออ น่ารัก
ไอจิ๋ว
สีน่ารักด้วย
เนี่ย
ฟิวเนาะ
ฟิวอ่ะเออมันโอ้ยบอดเทลด้วย
เนี่ยริวกิ้นเป็นสามสีเนี่ย
สีตัวนี้น่ารัก
นี่พี่ต้น
อืมบอทเทลด้วยเป็นสามสี
มากเลยอะ เฮ้ยสีน่ารักอะ
อืม
อืม
ริวกิ้นเรานี่แบบ
ห้าบาทค่ะห้าบาท
ห่วย
เอ้ยสิบบาทค่ะสิบบาท
ห่วยเนาะ
เออ
หมายถึงเหรียญนะคะ ไม่ใช่ราคา
เออ นี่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 
โอ้อันนี้แหละ
ไอ้ยะ นี่แหละ เขา
อ่ะ
เขาตามหากันพี่ต้น
ตามหากัน อื้อหือนี่แหละคือที่ตามหา
ใช่
ว้ายเดี๋ยวขอข้างๆหน่อย โอ้โห เฮ้ย น่ารักอ่ะ
ขอบอกราคามาเลย
อืม
ฮัลโหล
เนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวคัดบ่อนี้ให้อีกเห็นว่ามันมีหลาย
อย่ายืนบังพระอาทิตย์
จ้ะ
ตัวเพียบอ่ะยังไม่ได้คัดเลยบ่อนี้.